แล้วเดี๋ยวสามทุ่มมาเจอกันกับชาเลนสุดท้องเงินทอง,งจะไปไหนเสียใช่สวัสดีทุกคนนะคะม,มาแล้วมาไวแท้ไล่เลยแหละนะฟิลิปปินส์่เไปเลยเดี๋ยวฉันปักอันนี่ก่อนแปบ๊บนิงโอ้ชาลอ,อม,มาเร็วผมปิดฟิลิปปินส์จ้าพ่อแม่พี่นอ้องอัดจิ้ม,ม ปุ่มปิดฟิลิปปินแล้วจ้าคอมเมนต์ได้เลยนะจ้าก็คือ299 299พิมพ์มาอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรเยอะระบบดูดจุกจว,ว,วบวบวบระบบดูดระบบดูดที่รักพิมพ์299กันแล้วปุ่มปิดฟิลิปปินแล้วอยู่กับพวกเรา15นาทีนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะย้ายป live เป็นไลฟ์ใน t ิ k t ต o k ช่องทางของชาลลอตและช่องทางพี่ฟ้าเราจะมาแบทเชลขายของอนนก,กันกันนะวันนี้อ,อิงห <ไป S 1> ลอดอ่อิงหลอดจะแบทเิลขายจะแบทเิลขายของกันนะซึ่งจะมีน้องๆปี2023นะคะมาร่วมทีมชาลลอตแล้วก็ร่วมทีมพี่ฟ้าด้วยหลังจากเราไลฟ์ภูุิปิดฟิลิปปินสน์เสร็จนะจ๊ะเจอเลยลเขาเลือกทีมยังไงอะ เขาเลือกไว้แล้วว่ามีใครอยู่ทีมไหนก็ต้องไปรอดูอไปรอดูกันเอาเองนะจ๊าว่าใครจะได้แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่เราเสร็จภารกิจแล้วฝากรายการอิงฟ้ามาหานาเธอด้วย e ี6มาแล้วกับคุณไอซิมไปดูว่าเขาจะถามอะไรพี่ฟ้าจะถามอะไรนะคะในรายการอิงฟ้ามาหานเธอช่องวีดูยู u b e ฝากด้วยนะคะทุกคนหน่อยหน่อยนะอกต,ตอนนี้นะคะพิมมาก่อน2 9 9นะคะ 299พิมพีมาเลยแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะทุกคนว่าเดี๋ยวหลังหลังจากจบไลฟ์นี้เราจะมีการไลฟ์ติ๊กตอกขายของนนเบสซิลเลอร์แข่งกันระหว่างอิงหลอดอิงอิงพาซ่ากับน้องชาพารวยใครจะชนะพารวยแหน่งตูอกก้าเพี่มาก่อนเร็วอะไรอย่งเป็นอะไร พอไม่แต่ว่ารู้สึกไม่คอยตกพอไม่รักกันก็จะให้รักกันพอรักกันก็จะแยกกันสองก้า <c oughs> พิมมาเลยถุนปิดฟิลิปปินมาเร็วไม่พูดเยอะสอง้ามารัวเลยพออินเตอร์แฟน y ยู่แ a นบายแอดไลน์แอดนะคะอแอดมิสแฟนจา้าไกินแล้วกินเยอะขึนเยอะผมันจะลื่นหน่อย สองเก้าเก้าพีมาพิมากลุ่มปิดติดตามพี่ฟ้าติดตามวิสแกนมาสองปีถึงจะไม่ได้ไปเจอนานๆแต่ชอบมากๆงั้นซื้อกลุ่มปิดได้เลยนะคะดูพี่ฟ้าได้น้อที่ฟิลิปปินส์ในคอนเสิร์ตนะคะแล้วว่ามันไกลไปใช่ไหมเอแค่แล้วว่าเราเก่งไงเราไม่แกใจตรงกันว่ะซื้อกลุ่มปิดกันหน่อยเร็วชาวไทยที่ไม่ได้ไปหรือว่าชาวไทยอยากไปก็ได้นะกินเยอะกินน้เยอะกินน้ำเยอะ อุ้ยอันนี้ไม่ไม่น,นั้นแหละกรมงปิดฟิลิปปินส์น,น,น,นะคะ299หรือว่าจะไปที่ไลแอดก็ได้ถ้าไลแอดมิสแกรนเนี่ยจะเป็น320นนะคะแต่พี่ฟ้าก็เลยแนะนำว่า ให้ยังไงที่รักบอกว่าพิมพ์2 9 9้าเก้าดีไหมจะได้เป็นระบบดูดนะคะแล้วก็ชำระโอนได้เลยนะคะทางเพจนี้แล้วก็รอแอดมินตอบแอดมินมีคนเดียวนะคะใจเย็นตุ๊กโวยขั้นตอนการเอฟนะทำยังไงคะคุณแชมมาบอกซิไปทักเพจก่อนถ้าเกิดใครยังไม่เคยเอฟทักเพจก่อนหรือใครถ้าเกิดเคยเอฟแล้วไม่ต้องทักมาเอฟหน้าไลน์ได้สองพิมสองเก้าแล้วโอนมาชี่ปักหมุนนะบัญชีพหนึ่งสี่ศูนย์สองเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองเจ็ดธนาคารเอสซีบีบริษัทดิสเพย์เดนแน่เจ้าจำกัดมหาชนอฉัยจำได้เลย แล้วหลังจากนั้นส่งสินให้แอดินหน่อยแอดินส่งลิงก์ให้แจ๊คเรียกง่ายๆว่าระบบไม่ดูดเราดูดเองจบเปลี่ยนเคสอีกคร้บใช่สองเก้าเก้เร็วซื้อแล้วขอบคุณค่ะพิมมาเลยสองเก้าเก้า two i n e n i e i fan you guys can buy our close group for Philippine concert two n 9 9 t o n i y p e two and pay รับบัตรเครดิตแล้วนะคะนาย่ายค่ะไม่ใช่สองสองเก้าก็ทูนายนายไงนี่ไหมเขาพิมพ์มาสองเก้าฉันบอกเขาเนี่ยชอบแชมป์อะชอบดุหนูีอยู่้เป็นอะไรไม่ได้ดุเธอฉันบอกคนไร้คือเดี๋ยวคนชอบดุอะในยืนเนี้ยใครแก้ไปตกไปฟางเลยเพราะเราดื้อไงเราดื้อตรงไหนเราดื้อต้องโดนดุไงแสงแม่งจ้าจ้าจัดอุ้ยแสงแบบจ้า แมันก็ได้อยู่กล้องนี้มันเัย่าใส่ฟลเตอร์เลยวแบนไม่ชัดแล้วดูด้ตรงไหนูไม่ดูอะไรเลยข้าไม่กินเขาไม่หิวอ่ะดีอกดนิดนไมนิ่นิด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 ิดน่ดนดนิดิดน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 มดนิดนเดนิน้ดนิดนินดนดนดิดนิดนอดนิดิดนดมาเิดินดน พิมพ์มาหน่อยเร็วได้ไหมพิมพ์มาหน่อยเนาะหลอกก้าวเนาะมิสแกนพยาวบอกอะไรนะเอฟวอรดื้อแบบอะไรนะอ่านไหมคะดื้อแบบน่ารักไหมอ๋อไม่ใช่ใกล้ขนาดนี้จะใจแอดโอ้แอดเอออ่านไม่ออกคอมเมนต์มันเร็วมากขอโทษนะคะมิสแกนพยาวมีคนพิมสามก้าวด้วยอ่ะขอบคุณค่ะสลับติปดูผมตรงนี้ดิมันเป็นงอนไก่อ่ะไม่ชอบเลย น,น่งดีดีสิหนูเอาเลยเปล่าเอามาดิปะ่ะมีอะไรกินบ้างตอนนี้เรามาป้นหน่อยป้นแล้วนะเรื่องปฏิบัติการอกสรานะ <c oughs> แล้วว่าอะไรจะป้นใจหนูอ่ะโอ๊ยไอ้ฟ้าเลยไปหมดเลยกับรับบ้านเรือลูกอ่ะหัว เดียวสักวันสองเก้าเก้พิมมาเลยที่ลัก299เท่านั้นนะคะกลุ่มปิดฟิลิปปินส์อิงหลอดนะคะวันที่22 23 24สองยี่นะคะคอนเสิร์ตคือวันที่23นะคะคอนเสิร์ตก็คือมีทั้งมิตติ้งมีร้องเพลงมีกิจกรรมต่างๆให้ทุกคนได้ดูนะคะเรียกได้ว่าเป็นแฟนมิตคอนเสิร์ตแฟนมิตมินิคอนเสิร์ตนะคะฟังให้ชัดอยากไปด้วยจังเลยแฟนมิตมินิคอนเสิร์ตไม่ใช่คอนเสิร์ตจัดเต็มแบบรูปแบบคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามา คือว่าเป็นหลักงานหลักคือเป็นแฟนมิตินมาลีลาแล้วก็ไปร้องเพลงให้เขาใช่เป็นนักลายเซ็น<ไ>ลโลมาบูฮายแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยเซอร์ไพรส์จริงๆที่เราไม่สามารถพูดได้แต่ว่าชาวจริงอันนี้จริงชาวฟิลิปปินส์กี๊แตกแน่เซอร์ไพรส์จริงๆพอ,อฉันรู้ละ <ไข S 2> ใช่เออใช่ใช่สองเก้าเก้า สิ้านาทีนะทุกคนเร็วพิมสองเกคนก่อนระบบจะได้ดูดนะสองเก้าเก้าสองเอาวงว่าวงก็วงนี่เขาเอาเลยแมวแมวแมวเอาเต้องนั่งแบบนี้จะได้วังด้วยหนึ่งหนึ่งคนดูจ้าสองเก้ามหร่จ้าคุมปิดมีนิคอนใช่มีเซอร์ไพรส์ด้วยเอาจริงนะเซอร์ไพรส์ที่คนจะต้องรู้ละ อาอมันหันไปไหนวะทุกคนใครซื้อในลายแอนสามสองศูนย์นะราคามันจะต่างกันนะจ๊ะมีคอนใครมีคอนหนึ่งออโต้เออหรอของเก้าเก้าอ้9เก้าสิบห้านาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปไปบัโเทลกันเราจะบัสเทลกันโอ้ย2สองก้าเยอะมากเลยนะเนี่ยเกินร้อยกว่าคนแล้ว เจ็ดนาทีแล้วโดนน้อย <สะ S 1> วกว่าคนค่ะเพราถ้าบอกว่าเก้านาทีคนนะจะโดนตีิอีกเก้านาทีถ้เป็นชั้นหลอดเนี่ยเดี๋ยวหาทู่ไว้ชั้นลงตลอดสองก็เก้าพี่เมโล่กลุ่มปิดฟิลิปปินส์นะคะแฟนมิกมินิคอนเสิร์ตอิงหลอดที่นู่นนะคะวันนี้ฟิงงานยุ่งมากเลยเขาบอกให้กำลังใจฟิงหน่อยสิวันนี้ฟิงงานยุ่งเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ เลวที่รักคนละ299 299เล้วไลนี้จะรักกันนะครับอีกแป๊บหนึ่งเราต้องแบ่งทีมแล้วไม่เอาไม่เอาแบ่งเรายอมแพ้เธอก็ได้นะกีกันด้วยเพื่อนผ้าซนึ่งีจะฝากไปยอมแพ้ปะกีกันด้วยผู้พาส่งฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมแพ้ใช่ไหมใช่ไหม เอาเร็วสองเก้าเก้าก่อนกินกันเดี๋ยวเราจะร้องเพลงกันดีเอฟเราโอนเอฟเราโอนเอฟเราโอนเดี๋ยวเรายอมแพ้เองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณทาวเวินเฮ้ยของชาญขอยืมหน่อยเทาวเวินซาฟารีมีหนังโป้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมาแอบดูมันความลับฉันเนีฉยที่รักอีกแค่ประมาณ5นาทีเดี๋ยวพวกเราจะลงไลฟ์นะคะสำหรับกลุ่มปิดฟิลิปปินส์เนาะแล้วเดี๋ยวไปเจอพวกเราในไลฟ์แบทเทิลระหว่างไลฟ์ทิกต็อกของชาร์ลอตต์แล้วก็ไลฟ์ของพี่ฟ้าหรือว่าช่อง น้องชาพารวยแล้วก็อิงอิงพาซ่านะคะซึ่งจะมีน้องๆปี2023มาร่วมทีมกับพวกเราด้วยใครจะได้อยู่ทีมใครไปดูในไลฟ์เรานะคะเดี๋ยวจะมาเห็นแพ้ยกทีมชนะยกทีมแล้วก็ฝากรายการอิงฟ้ามหาเนเธอ EP 6ด้วยนะคะใครอยากดูพี่ฟ้าสัมภาษณ์คุยกับคุณไอติมไปดูได้เลยในช่อง y o u t u b e นะคะน้ยมมมเค่วาาหป็จรู สุดท้ายเป็นไงเธอคงยังไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอไม่ได้รัยใจรักเพลงนี้ก็อาจจะพาด้รู้ใจแต่ความจริงคือไมนที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าให้ไปสักที ชีวิตที่อยู่ตรงนี้หรือยังค้นคู่ได้ไหมมาถึงไงไม่ใช่พีเคนะทุกคนไม่ใช่พีเคเป็นไรแย่ปิดแขนเครื่องใครเครื่องมันเขาให้แบทเทิลแบบเครื่องใครเครื่องมันแบตเตีโน้ตสามแล้วลูกชายจะมีแค่บีเพียงคนเดียวและจะมีแค่บีบีเพียงคนเดียวและจะเป็นบีคนเดียวเสมอไป Fat, à? thoàn, thoàn mà yeah. thì tôiฝาก sự nghiệp tận một vai. Khăng gì vậy nè? Khăng gì? 2, 2, Song, Song, sướng, Sell nhiều để để sướng nữa hử? Không หมายถึงว่าแบตเทิรนี่คือไข่อะไรก็ได้ใช่ป่ะใช่เปี่ยงก็นิ่งเลยทุกอย่างางัเกคแน้ข่เใช้เียงเาอาอะไรกินเกันเะเนยำกินย่ะยไกินยำใช่เขาอยู่ไกลเกินสองเก้าเก้าสองเก้าเก้าสี่นาทีสุดท้ายมวยควันมันเกินหน่อยสุงสารมันเกินนะครับเกินนะครับ จะมีแค่บีเพียงคนเดียวอยากจะมีแค่บีบีเพียงคนเดียวและจะเป็เคนขาบอกว่าหน้าตาโตเลมากใช่โตเลมากใครเขาบอกชาร์ลอตต์หน้าตาโตเลมากเขาจะเล่นตัวเลขไหมคะเอาชิมกินแล้วมันหยุดไม่ได้เนี่ยทำไงเนี่ยทำไงสองเก้าเก้ามาแล้วอันนี้สามารถซื้อได้ถึงวันไหนรู้ไหมเอ่ย ได้เรื่อยแต่ว่าใครที่ซื้อก่อนจะโดนดึงเข้ากลุ่มก่อนแต่ถ้าใครง่ายวันไหนจนเออถ้าดึงแบบถ้าสมมติว่าซื้อหนึ่งวันก่อนอย่างเงี้ยแอดมินดึงวันก่อนอย่างเงี้ยแอดมินดึงไม่ทันแล้วก็อาจจะอดดูซึ่งจะโทษแอดมินก็ไม่ได้เพราะแอดมินมีหนึ่งคนพูดจริงๆอยากเจอมาเจอที่ฟิลิปปินส์ได้ค่ะหลุดตามงานอิงฟาร์มมหาชนสองคอนเสิร์ตนะคะวันที่20สิสิงหาคมนี้ฝากไว้ด้วยบัตรยังคงมีอยู่เรื่อย คายแตร่ใช่ไหมสองเก้ไหม9 9เต็มเลยอ่ะกอคุนมันคิดถึงอยากคิดเธอมา่อยากจะมีเวลาเจอกันยังทามันที่ใครใครแค่กอดกันเท่านั้น299ที่รัก ถ้าระบบไม่ดูดทักแชทเองก่อนได้เลยนะคะรู้ปะบางคนระบบไม่ดูนะทักแชทก่อนเลยแล้วเขาจะตอบเลยใครที่สมัครก่อนเนี่ยก็จะมีไม่ต้องไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของแบบว่าเข้ากลุ่มปิดช้าบางคนไปโอนแบบเข้ากลุ่มปิดช่วงท้ายๆใกล้ๆถึงคอนเสิร์ตแล้วก็ดึงช้าอะไรเงี้ยถ้าเราสมัครไว้แตบเนื่นๆนะคะก็คือสแตนบายรอพวกเราไว้เลยแล้วก็เจอกันที่มิทติ้งที่ฟิลิปปินส์ครับ อะไรคือน้ำเดียวเขาเคยน้ำแข็งนะเปนฝั่งน้ำแข็งมันไม่มีน้ำแข็งนะต่อนก็บอกว่าโอนแล้วทักแชทใช่ไหมไลค์ไม่แจ้งเตือนใช่ช่วงนี้โดนปิดกั้นฮะอ่ะดึ่มนาทีสุดท้ายครับ่นาที่นาทีสุดท้ายสิบเจ็ดนาทีพิมวารีว่าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้ว1าสองเาเก้ หน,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 น่เจ็ดคนน่าค่นกอะไรันน,นี้อใช่อุ้ยคุณนี้น่ารักมากเลยคุณกิกน่ารักมากอย่าลืมไปดูอิงฟารมหารนะเธอ EP 6ด้วยนะคะอ,อยากให้ดูเพราะว่ามันมีสาระมากๆสำหรับ EP นี้ไปดูใน YouTube ได้เลยส<ด>องกเก้ามาทุกคน ใครที่อยากจะ F กลุ่มปิดนะคะหลังจากปิดไลฟ์ไปแล้วสามารถทักแชทหาแอดมินได้เรื่อยๆเลยนะคะบอกขอเข้ากลุ่มปิดอิงหลอดฟิลิปปินส์นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามา CF กลุ่มปิดกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอหลังจากที่ปิดไลฟ์ปุ๊บนะคะเตรียมมาดูอิงหลอดแบตเทิลเบสซิลเลอร์นะคะในปี2023เทองน้องชาพารวยกับ อิงอิงพาซาถูกต้อง<า>ไปแล้วบ๊า,าบ๊ายบายม,มีทีมเอ่อมีทีมน้องน้องปีสองสามด้วยนะ